ถือว่าเป็นวันดีสำหรับชาวไทยทั้งประเทศ เมื่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO ได้พิจารณาประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงกรานต์ในประเทศไทยถือว่าเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในลำดับที่ 4 ของประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้ UNESCO ได้ประกาศขึ้นทะเบียนไปแล้วหลายรายการ ซึ่งได้แก่โขนในปี 2561 นวดไทยในปี 2562 โนราของภาคใต้ในปี 2564 สำหรับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เป็นหมวดหมู่ในวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติ การแสดงออก ความรู้ ทักษะ ตลอดจนเครื่องมือ วัตถุ สิ่งประดิษฐ์ และพื้นที่ทางวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย และยังมีอีกหลายรายการที่มีการเตรียมพิจารณาลงทะเบียนกับองค์การ UNESCO สำหรับที่มาของวันสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็คือ ประเพณีของประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า ชนกลุ่มน้อย ชาวไต แถบเวียดนาม และมณฑลยูนานของจีน รวมถึงศรีลังกา และประเทศทางตะวันออกของประเทศอินเดีย โดยสันนิษฐานกันว่าประเพณีสงกรานต์นั้นได้รับวัฒนธรรมมาจากเทศกาลโฮลีในอินเดีย แต่เทศกาลโฮลีจะใช้การสาดสีแทน โดยจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันแรม1ค่ำเดือน 4 ซึ่งก็คือเดือนมีนาคมนั่นเอง ท่ามกลางข่าวดีสำหรับชาวไทยครับท่านผู้ชมครับ จากการขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยจาก UNESCO แล้ว ยังเป็นการป้องปรามการเคลมแบบเลื่อนลอย โดยคนบางกลุ่มไปในตัวทางฝั่งกัมพูชาเองครับ ต่อจากนี้ก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะใช้คำว่าสงกรานต์ในการประชาสัมพันธ์เทศกาลของตัวเองอีกหรือไม่ แต่ก็มีความคิดเห็นของชาวกัมพูชาหลายคนนะครับที่อาจจะแสดงถึงความอิจฉาและเรียกร้องให้กับประเทศของตัวเองรีบขึ้นทะเบียนสงกรานต์ด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้แอดมินมีความคิดเห็นของชาวอาเซียนบางส่วน และความคิดเห็นของชาวกัมพูชาว่าพวกเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูความคิดเห็นที่ได้นำมาจากเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ ซึ่งความคิดเห็นแรกเป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่า ยินดีด้วยพี่น้องชาวไทย ฉันมีส่วนร่วมในเทศกาลนี้เมื่อหลายปีก่อน มันวิเศษมาก รักจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวกัมพูชาได้เข้ามาบอกว่า ประเทศไทยไม่มีอะไรจะบรรจุ เขาจึงเอาสงกรานต์ของเขมรมาใส่ เขาบอกว่าเป็นของเขา แต่มันไม่ได้จารึกอยู่ที่นครวัด ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวเกาหลีเขาบอกว่าเทศกาลสงกรานต์มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียแต่ตอนนี้ในไทยดังกว่าอินเดียแล้ววัฒนธรรมกำลังแพร่กระจายเช่นนี้ใครคือต้นกำเนิดนั้นมันสำคัญมากเช่นเดียวกับที่คนไทยโอ้อวดและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนคนอื่นๆก็มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้นได้อย่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นแต่จงแสดงความภาคภูมิใจของคุณเท่านั้นขอแสดงความยินดีกับสงกรานต์และประเทศไทย จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไปว่าอินเดียไม่เคยมีสงกรานต์อินเดียไม่มีสาดน้ำมีเพียงการยืมคำจากภาษาบาลีเพียงคำว่าสงกรานต์ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนผ่านซึ่งไทยหยิบคำนี้มาใช้แทนการเปลี่ยนผ่านหรือใช้เป็นตัวแทนปีใหม่ไทยนอกจากนี้วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของไทยยังมีอิทธิพลต่อประเทศในอาณานิคมสยามอย่างลาวหรือพม่าด้วยประเพณีนี้มีในพม่าช่วงที่พม่าชนะสงครามแล้วกวาดต้อนชาวสยามไปยังดินแดนพม่าซึ่งผู้คนก็นำเอาวัฒนธรรมไปเผยแพร่ด้วยแต่ประเพณีนี้ไม่ได้เผยแพร่ในกัมพูชามีเพียงกษัตริย์กัมพูชาที่รับเอาวัฒนธรรมสยามไปบางส่วนเพราะเติบโตและถูกเลี้ยงดูในสยามชาวไทยคนต่อมานะครับได้เข้ามาตอบเสริมว่าเรารู้ดีว่าไม่ใช่ต้นกำเนิดของประเพณีสงกรานต์สงกรานต์ของอินเดียใช้การสาดสีแต่ประเทศไทยได้ปรับให้เป็นการสาดน้ำและสงกรานต์ในประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลกจากนั้นชาวเกาหลีเจ้าของคอมเมนต์ได้ตอบกลับว่าคำว่าสงกรานต์นั้นมาจากภาษาสันสกฤตซึ่งแพร่กระจายในอินเดีย ผ่านทางพม่าและยกระดับในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยแต่ไม่ใช่สงกรานต์ของประเทศไทยเช่นเดียวกับชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาบอกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยไม่ได้หมายความว่าสงกรานต์ของประเทศไทยโปรดเข้าใจ ถัดมานะครับเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาจากเพจ e-book Cambodia นะครับซึ่งชาวกัมพูชาคนแรกนั้นเขาบอกว่าสงกรานต์ไม่ได้เป็นของไทยแต่เพียงผู้เดียวสงกรานต์มีแค่ในไทยไม่ใช่ของระดับโลกดังนั้นเราจึงอยากให้รัฐบาลหรือประมุขแห่งรัฐส่งคำนี้ไปยัง UNESCO เพื่อนำเข้ารายการมรดกโลก ความคิดเห็นคนต่อมาครับเขาบอกว่าสงกรานต์ที่เมืองไทยหรือสงกรานต์ที่อเมริกาเราก็พูดและใช้สิ่งนั้นได้เช่นกันคนถัดมาครับเขาบอกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยไม่ใช่ของประเทศไทยหมายความว่าวันสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยไม่ได้เป็นของประเทศไทยดังนั้นเขมรจึงสามารถขึ้นทะเบียนรวมไว้ได้ ความคิดเห็นถัดมาครับสงกรานต์ในประเทศไทยเขมรหรือพม่าก็อ้างสงกรานต์เป็นของตัวเองได้หวังว่ากัมพูชาจะนำสงกรานต์เข้าไว้เป็นมรดกโลกในเร็วๆนี้คนถัดมาครับเขาบอกว่าเป็นเพียงสงกรานต์ในประเทศไทยไม่ใช่สงกรานต์ของไทยต่อไปก็อาจเป็นไปได้ ชนชนำทเมย มหาสงกรานต์แห่งกัมพูชา หรือสงกรานต์ในประเทศกัมพูชา สงกรานต์ในประเทศลาว สงกรานต์ในศรีลังกา สงกรานต์ที่เมียนมา สงกรานต์ที่อินเดีย และสงกรานต์ที่เมือง 12 ปันนา ประเทศจีน คนถัดมาครับเขาบอกว่า หากประเทศไทยได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียน เราก็สามารถทำได้เช่นกัน ชื่อสงกรานต์ในประเทศไทย หมายความว่าคณะกรรมการอนุญาตให้มีสงกรานต์ในประเทศอื่นๆ ส่วนคนถัดมานะครับเขาบอกสั้นๆว่า UNESCO โปรดพิจารณาใหม่ ความคิดเห็นถัดมาครับ จะอยู่แต่ในประเทศไทยเท่านั้น หมายถึงสงกรานต์ในประเทศไทย ไม่ได้หมายความว่าสงกรานต์เป็นของประเทศไทย พม่า ลาว ก็ขึ้นทะเบียนได้ สงกรานต์เป็นของเขมรก็ว่าได้ เพราะเรามีหลักฐาน ถัดมาครับ กระทรวงกัมพูชามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ถือเป็นวันปีใหม่เขมรตามประเพณีที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งอยู่บนผนังวัด ถัดมาครับเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ UNESCO ให้การยอมรับสงกรานต์ในประเทศไทย ไม่ใช่สงกรานต์ของประเทศไทย ส่วนคนต่อมาครับเขาบอกว่า วัฒนธรรมเขมรถูกไทยลอกเลียนแบบเยอะมาก จากนั้นนะครับคนต่อมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าการอยู่บ้านข้างๆมักมีอะไรที่เหมือนกันเสมอ คนถัดมาครับได้เสริมต่อไปอีกว่า ใช่แน่นอนแต่พวกเขาไม่คิดแบบนั้น คนถัดมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมในประเทศกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมาครับ จะดีกว่าหากว่าประเทศไทยปกครองแทนเรา คนถัดมาครับ สงกรานต์ไม่ใช่ของเขมรหรือ เหตุใดประเทศไทยจึงนำเข้าสู่ UNESCO ได้อย่างง่ายดายความคิดเห็นถัดมาครับ จัดให้หมดไทยช่วยดูแลได้ดีกว่าเรา เพราะเรามัวแต่วุ่นวายทั่วประเทศ และนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ คนดังกัมพูชาพวกเขาก็รีบออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกันนะครับ โดยทางเพจดร.อีริกครับ และเพจดร.เซมรัตนา ได้ออกมานำเสนอเรื่องราวนี้ โดยเขาบอกว่าแค่สงกรานต์ในประเทศไทย ไม่ใช่สงกรานต์ของประเทศไทย ซึ่งการนำเสนอดังกล่าวนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ชาวกัมพูชาเข้าใจกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่เป็นหมวดหมู่ในวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้มากขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่ากัมพูชาก็พร้อมส่งคนรวย ขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้วอดใจรอ องค์กรนี้อาจมองว่าไทยรวยกว่ากัมพูชาทำให้กัมพูชายากจนกว่าไทย ต่อมาบอกว่าโจรก็ยังเป็นโจร แม้จะเอามาเป็นของตัวเองโดยไม่อาย แต่ก็ยังเป็นโจรประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวอาเซียน แล้วก็ชาวกัมพูชานะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ การรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมอง ลองไตร่ตรองอีกครั้ง และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ